ทางด้านชาวบ้านนะคะได้ร้องโรงงานแอบลักลอบนำสารเคมีมาทิ้งในบ่อลูกรังร้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นปัญหาอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีได้มีการขอเข้าตรวจที่บริเวณบ่อลูกรังร้างหมู่ที่สองตำบลทุ่งหลวงหลังจากที่พบว่าชาวบ้านพบว่ามีการลักลอบนำขยะซึ่งเป็นสารเคมีมาทิ้งที่นี่ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายธีรพงษ์คงเพชรรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีได้ทำการเข้าตรวจสอบที่บริเวณบ่อลูกลังร้างหมู่ที่สองตำบลทุ่งหลวงหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบนำขยะซึ่งเป็นสารเคมีมาทิ้งที่บริเวณดังกล่าว ซึ่งก็พบว่ามีกองถุงปุ๋ยสีขาวซึ่งภายในนั้นบรรจุสารสีดำคล้ายดินปืนหรือกากอุตสาหกรรมจำนวนมากบางถุงก็แตกออกมาแล้วแต่บางถุงก็คล้ายกับเพิ่งจะนำมาทิ้งที่บริเวณข้างถุงมีสูตรอาหารทางเคมีระบุอยู่ซึ่งเมื่อทำการสูดดมมากๆก็จะเกิดอาการแสบคอและเวียนหัวโดยนายธีรพงษ์ได้กล่าวว่าเพิ่งจะได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็รีบเข้ามาดูโดยให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการเก็บตัวอย่างไปส่งเพื่อให้ทางกรมการควบคุมมลพิษและสิ่งแวดล้อมของทางจังหวัดราชบุรีได้ทำการตรวจสอบว่าเป็นสารเคมีชนิดใดและมีอันตรายหรือไม่ซึ่งคงต้องรอผลเนื่องจากทางเทศบาลเองก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ทางด้านนี้ และคงต้องเร่งให้ได้ผลเร็วที่สุดเนื่องจากกองขยะชนิดนี้อยู่บนพื้นที่สูงซึ่งมีฝนตกน้ำก็ไหลลงมาไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติของชาวบ้านก็เกรงว่าจะเกิดผลกระทบจึงต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นตะกอนของมันนะฮะ แบบมันมีสองอย่างนะเป็นฝุ่นหรือ